สวัสดีค่ะ มาพบกันกับพอลลี่นะคะ วันนี้พอลลี่ก็มี ข่าวดีอยากจะมาบอกมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสาวๆคนไหนที่ปวดท้องรอบเดือนนะคะ ปวดมาสิบปียี่สิบปีนะคะ กินตัวไหนมาแต่ก็ไม่เห็นผลกินเท่าไหร่มันก็ไม่หายไม่ดีขึ้นเลยนะคะ วันนี้พอลลี่เลยอยาก อยากจะมาแนะนำค่ะกับสินค้าตัวนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะพอนดาร่าเลยจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยให้ ปวดท้องรอบเดือนนี้ดีขึ้นนะคะใครที่ปวด แบบปวดจน แทบจะอยู่ไม่ได้แทบจะหยุดงานเลยทีเดียวนะคะการที่เราปวดท้องรอบเดือนนี่คือมันมีพวกที่ของเสียของเน่าที่ตกค้างอยู่ใน มดลูกของเรานะคะกินตัวนี้เข้าไปแล้วค่ะตัวนี้จะช่วย ขับของเสียของเน่านะคะแล้วก็เลือดที่ตกค้างอยู่ในอ่างมดลูกของเราออกนะคะตัวนี้ค่ะเนาะมันจะขับออกช่วงที่เรามีรอบเดือนนะคะตัวนี้นะคะ เมื่อนะคะมันขับออกสารพิษสารเคมีตกค้างอยู่ในมดลูกของเราแล้วนะคะเราก็จะได้ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็คือก็คือมดลูกของเราเนี่ย สะอาดแข็งแรงเข้าอู่นะคะเนาะแล้วก็ มันจะไม่ปวด ท้องประจำเดือนอีกเลยนะคะที่สาเหตุที่มันปวดก็คือนะคะมันปวดเพราะว่ามันมีของเสียนะคะมีของเน่านะที่อยู่ในมดลูกของเราเนี่ยเนาะมันทำให้ปวดบิดปวดหน่วงนะปวดแสบปวดร้อนนะคะเพราะว่ามันจะเอาออกสารพิษที่อยู่ในมดลูกของเราเนี่ยนะมันบิดออกนะคะถ้ามันไม่มีสารพิษมันจะไม่ปวดท้องรอบเดือนนะคะ เนาะ มันจะไม่ปวดค่ะ ถ้ามีทันทันทีมันจะบิดออกเลยนะคะมันจะไม่เก็บไว้นะคะ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้เรานะคะปวดท้องรอบเดือนเนาะก็นะคะกินตัวไหนมาแต่ไม่ดีขึ้นก็อยากแนะนำตัวนี้เลยค่ะพอนนาร่าค่ะตัวนี้ดีจริงนะคะเห็นผลเร็วมากเลยนะคะกินดีอยากบอกต่อค่ะ